สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนที่ถามเข้ามานะคะ ว่าจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันรับเงินเดือนเดือนละ 17,000 บาท ส่งมาแล้ว 285 งวดนะคะ ตอนนี้ก็อายุครบ 53 ปีแล้วเหลืออีก 2 ปีจะครบ 55 ปีนะคะ ในระบบประกันสังคมมีเงินอยู่ 139,593 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเงินบำนาญที่ผู้ประกันตนจะได้รับตอนอายุ 53 ปีได้เท่าไหร่ และถ้าเกิดรอจนครบอายุ 55 ปีจะได้เท่าไหร่นะคะ และในกรณีที่ถ้าเกิดสมมติรับบำเหน็จกับรับบำนาญนะคะ เงินที่จะได้รับจากประกันสังคมแบบไหนจะเยอะกว่ากันนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้แล้วก็เปรียบเทียบให้กับผู้ประกันตนท่านนี้ที่ถามเข้ามานะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพนะคะ ใครบ้างมีสิทธิ์และรับได้เมื่อไหร่นะคะ สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ จะแยกเป็นเงินบำเหน็จคือเงินก้อนจ่ายครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เงินบำนาญชราภาพก็คือเงินเลี้ยงชีพรายเดือนตลอดชีวิตนะคะ จะรับสิทธิ์ต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ และก็ต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็คือต้องไม่ได้ทำงานกับนายจ้าง นายจ้างแจ้งออกจากประกันสังคมให้เรียบร้อยนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็คือต้องลาออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ การจะรับสิทธิ์เงินบำเหน็จนั้นต้องดูว่าจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือนถึงจะได้รับเป็นเงินก้อนไป ก็คือยอดเงินที่เราตรวจสอบเองผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคม โทรสอบถามสำนักงานประกันสังคมหรือเช็คด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน SSO Plus นะคะสำหรับผู้ที่ตรวจสอบแล้วนะคะ เราส่งเงินสมทบครบ 180 เดือนขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้เป็นเงินบำนาญชราภาพ เงินบำนาญเลี้ยงชีพรายเดือนตลอดชีวิตนะคะสำหรับท่านใดที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือนแล้ว แต่กลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือไปสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ เงินบำนาญที่ได้รับในแต่ละเดือนก็จะถูกงดจ่ายก่อน จนกว่าจะลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะคะ และในกรณีที่อยู่ระหว่างการรับเงินบำนาญแล้วเสียชีวิตนะคะ ขณะที่ยังรับเงินบำนาญไม่ถึง 60 เดือนนะคะ ทายาทของผู้ประกันตนนะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินบำเหน็จนะคะ ก็คือเงินบำนาญที่ยังไม่ครบ 60 เดือนนะคะ สมมุติรับไปแล้ว 50 เดือนนะคะ แล้วเสียชีวิตทายาทก็จะได้รับเงินบำนาญคูณไปอีก 10 เดือนนะคะ ที่จะได้รับเพราะยังรับไม่ครบ 60 เดือน แต่ถ้าเกิดผู้ประกันตนรับครบ 60 เดือนแล้วยังสามารถรับต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสียชีวิตนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูสิ่งที่จะใช้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพณปัจจุบันก็คือฐานเงินเดือนนะคะ ก็คือฐานค่าจ้างที่นายจ้างนำส่งประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ 1,650 บาทสำหรับบางท่านพนักงานที่รับค่าจ้างรายวันนะคะ แล้วเดือนหนึ่งทำงานได้แค่ 2-3 วันแล้วลาออกนะคะ ทางนายจ้างก็ต้องใช้ฐานต่ำสุดคือไม่ต่ำกว่า 1,650 บาท ในการคำนวณเพื่อส่งเงินสมทบให้กับลูกจ้างนะคะสำหรับผู้ประกันตนท่านนี้บอกว่าเงินเดือนอยู่ที่ 17,000 บาท จะใช้เงินเดือนฐานเงินเดือน 17,000 บาทมาคำนวณเลยหรือไม่นะคะ ยังไม่ใช่นะคะ ก็ใช้ฐานอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ท่านนะคะทำไมฐานเงินเดือนยังไม่มีการปรับเพิ่มตามประกาศนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ประกันสังคมก็จะมีให้แสดงความคิดเห็นมาแล้ว 2 ครั้งนะคะ และไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนายจ้างผู้ประกันตนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นด้วยที่จะมีการปรับฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมนะคะ เรื่องก็ยังไม่ดำเนินการอะไรต่อนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าทางประกันสังคมจะมีมาตรการหรือกำหนดนโยบายอะไรออกมานะคะ หากมีการอัปเดตข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วประกาศอย่างชัดเจนแล้ว ก็จะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ จะมีอยู่ฐานเดียวคือฐานที่ 4,800 บาท ซึ่งฐานค่าจ้างจะมีส่วนสำคัญนะคะว่าการที่เราจะได้รับเงินบำนาญมากหรือน้อยดูที่ฐานค่าจ้างที่ได้รับด้วยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูตารางอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพนะคะ ตารางอัตราร้อยละนี้จะเริ่มนับเมื่อเริ่มมีการเก็บเงินเข้ากองทุนชราภาพนะคะ ก็จะเริ่มที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นมาสำหรับท่านใดที่ส่งประกันสังคมก่อน 31 ธันวาคม 2541 ก็จะยังไม่ได้นับนะคะ โดยจะได้รับเป็นเงินบำนาญเมื่อส่งเงินสมทบครบ 180 เดือน ก็จะเริ่มที่อัตราร้อยละ20 ทุก 12 เดือนนะคะ ก็จะบวกเพิ่มอัตราร้อยละ 1.5 นะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้ส่งมาแล้ว 285 งวดนะคะ ก็ยังไม่ถึง 288 นะคะ ก็ยังขาดอยู่ 3 งวดนะคะ ก็จะคิดที่ 276 นะคะ เพราะเศษที่ยังไม่ครบ 12 เดือนเต็มนะคะ เราก็จะตัดลง ก็จะคิดอยู่ที่อัตราร้อยละ 32 ตอนนี้อายุ 53 ปีนะคะ จะได้อัตราร้อยละ 32 นะคะ แต่ถ้าส่งเงินสมทบต่อไปอีก 2 ปี 24 งวดนะคะ จะอยู่ที่ 309 เดือนนะคะ ก็จะใช้เรทที่ 300 เดือนนะคะ ก็จะได้อัตราร้อยละ 35 ตอนที่อายุครบ 55 ปีนะคะ แต่ถ้าส่งต่อไปอีก 5 ปีนะคะ จนอายุครบ 60 ปีนะคะ ก็จะน่าจะประมาณ 360 เดือน ก็จะอยู่ที่อัตราร้อยละ 42.5 นะคะ แต่วันนี้เราคิดให้เฉพาะตอนที่อายุครบ 55 ปีเผื่อจะลาออกจากงานหรือจะเกษียณตอนอายุ 55 เพื่อไปใช้สิทธิประโยชน์นะคะ เราก็จะมาดูเมื่อเราทราบฐานเงินเดือนแล้วนะคะ เราทราบอัตราประโยชน์ทดแทนกรณีบำนาญชราภาพแล้ว ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้ฐานเงินเดือน 17,000 บาทนะคะ ส่งเงินสมทบมาแล้ว 285 งวดหรือ 285 เดือนนะคะ เราจะใช้ค่าเฉลี่ยฐานค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคม 60 เดือนก่อนรับบำนาญคูณอัตราร้อยละประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะคะ ฐานเงินเดือนสูงสุดก็คืออยู่ที่ 15,000 บาท คูณที่ส่ง 285 เดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณคิดเต็มๆก็คืออยู่ที่ 276 เดือน ก็จะอยู่ที่อัตราร้อยละ 32% นะคะ เมื่ออัตราร้อยละ 32% เราก็จะได้รับเงินบำนาญต่อเดือนนะคะ อยู่ที่ 4,800 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับในกรณีที่ลาออกตอนอายุ 53 นะคะ แต่ถ้าส่งต่อไปอีก 24 เดือนนะคะ ก็จะส่งเงินสมทบครบ 309 เดือนนะคะ เราก็จะใช้เรทอัตราของ 300 เดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 35% นะคะ ก็นำฐานสูงสุดณปัจจุบันอยู่ที่ 15,000 บาทคูณ 35% ผู้ประกันตนท่านนี้ก็จะได้รับเงินบำนาญอยู่ 5,250 บาทต่อเดือน กรณีที่ส่งมาครบ 55 ปีนะคะ อันนี้เงินบำนาญตอนอายุครบ 55 ปีนะคะ ส่วนตอนที่อายุครบ 53 ปีก็จะอยู่ประมาณที่ 4,800 บาทนะคะ เมื่อเราลองเปรียบเทียบนะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้ก็ให้ข้อมูลมาว่า มีเงินสะสมชราภาพหรือเงินบำเหน็จที่จะได้รับจากประกันสังคม ตอนอายุ 53 ปีอยู่ 139,593 บาท ถ้าฐานเงินเดือนอยู่ที่ 17,000 ก็คือประกันสังคมจะคิดอยู่ที่ฐาน 15,000 บาทนะคะ ก็นำส่งประกันสังคมเดือนละ 750 บาทนะคะ ถ้า นับว่าเดือนละ750 บาท เรามีเงินสะสมชราภาพอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็มีส่วนของลูกจ้างอยู่ 3% แล้วก็ส่วนของนายจ้างอยู่ 3% รวมเป็น 6% นะคะ ซึ่งก็จะประมาณเดือนละ 900 บาท ซึ่งจะมากกว่าเงินที่เราจ่ายไป 750 บาทอยู่ 150 บาท ก็นำ 900 นะคะ คูณ 12 ก็อยู่ประมาณ 1,800 บาท คูณ 2 ปีก็จะอยู่ที่ 21,600 บางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่า 21,600 มาจากไหน คือยอดเงินสะสมบำเหน็จชราภาพจากที่เราส่งเงินสมทบเดือนละ 15,000 บาท จะมียอดเงินสะสมชราภาพอยู่ที่ 900 บาทนะคะ ก็คูณไป 24 เดือน ก็จะอยู่ที่ 21,600 บาท ยังไม่รวมผลประโยชน์ตอบแทนรายปีที่จะได้รับจากประกันสังคม ถ้าผู้ประกันตนท่านนี้ส่งจนครบนะคะ309 งวดหรือ 309 เดือนจนครบอายุ 55 ปี ประมาณการบำเหน็จจะได้รับอยู่ที่ 161,193 บาท อันนี้เป็นการคิดให้คร่าวๆนะคะ ส่วนตัวเลขกลมๆหรือตัวเลขที่ชัดเจนนะคะ ต้องตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อันนี้คิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนได้รับเงินบำเหน็จนะคะ คือเลือกที่จะรับเงินบำเหน็จอาจจะ สามารถเลือกรับเงินบำเหน็จได้นะคะ แต่ปัจจุบันยังเลือกรับไม่ได้ ก็จะได้เงินบำเหน็จอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ส่วนในกรณีผู้ประกันตนท่านนี้จะมีสิทธิ์รับเงินบำนาญคือเงินเลี้ยงชีพรายเดือนตลอดชีวิตถ้าส่งจนครบ 55 ปีอยู่ประมาณที่ 309 งวดฐานเงินเดือน 15,000 บาท จะได้เงินบำนาญอยู่ที่ 5,250 บาทตลอดชีวิตนะคะ โดยเงินบำนาญขั้นต่ำที่จะได้รับต้องไม่ต่ำกว่า 60 เดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 315,000 บาท โดยนำ 5,250 บาทคูณ 60 เดือนนะคะ อันนี้คือเงินบำนาญขั้นต่ำที่จะได้รับในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อนครบ 60 เดือนนะคะ ซึ่งก็จะมากกว่าเงินบำเหน็จที่จะได้รับเท่าไหร่นะคะ ก็นำ 315,000 บาทลบ 161,195 บาท ก็คืออยู่ที่ 153,807 บาทนะคะ แต่ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ รับเงินบำนาญเกิน 60 เดือนนะคะ ก็จะได้มากกว่า 153,807 บาทอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็จะมากกว่าเงินบำเหน็จหรือเงินสะสมชราภาพที่จะได้รับนะคะ ดังนั้นนะคะจากประเด็นคำถามนะคะว่าเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่ เงินเดือน 17,000 บาทส่งมาแล้ว 285 งวด ตอนนี้อายุ 53 ปีในระบบประกันสังคมมีเงินอยู่ 139,593 บาทนะคะ ก็สรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้นะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ ปัจจุบันอายุ 53 ปี หากครบอายุ 55 ปีนะคะ และก็สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วนะคะ จากการคำนวณเงินบำนาญตามหลักเกณฑ์ณปัจจุบันนะคะ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพอยู่ที่ 5,250 บาทต่อเดือนตลอดชีวิตนะคะ โดยผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ จะได้รับเงินบำนาญขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 315,000 บาทนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิต ก่อนรับบำนาญครบ 60 เดือนทายาทก็จะได้รับส่วนที่เหลือไปนะคะ ซึ่งก็จะมากกว่าเงินบำเหน็จที่จะได้รับอยู่ 153,807 บาท ซึ่งเป็นการคำนวณให้ดูคร่าวๆนะคะ ส่วนตัวเลขที่เป็นจริงนะคะ เราต้องตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคมอีกครั้งนะคะ และในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้นะคะ สามารถรับเงินบำนาญได้เกิน 60 เดือนรับไปเรื่อยๆ อาจจะเป็น 70 เดือน 80 เดือน 90 เดือนนะคะ หรือ 100 เดือนนะคะ เราก็สามารถรับไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดสูงสุดว่าจะรับแค่ 90 เดือนหรือ 100 เดือนละสามารถรับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสียชีวิต ซึ่งยังไงก็จะมากกว่าเงินสะสมบำเหน็จชราภาพที่จะได้รับอยู่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับตัวเลขที่ยกตัวอย่างให้ในวันนี้เป็นตัวเลขตามหลักเกณฑ์การคำนวณเงินบำนาญชราภาพณปัจจุบันนะคะ ซึ่งปัจจุบันทำคลิปก็คือเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ หากมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะคะ ก็จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ณปัจจุบันยังใช้หลักเกณฑ์นี้ในการคำนวณเงินบำนาญชราภาพอยู่สำหรับวันนี้ก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ